ใคร kind of ใครสรกาประตูแลโลเมีดอับเฉยป่าเรใครใคประตูแลเนาะประตูเล่าแต่ละโซเยใครทามใครทามประตูเล่าแต่ละประตูเล่ามาและโซเยใครจะทาใครจะทาประตูเล่มาแล้ประตูเล่เชดแต่ละโซเยใครอยากทาใครอยากทาประตูเล่เชตแตล ประตูมเล้าเชเดเลโซเยคใายไม่อยากทำใครไม่อยากทำประตูมเลาเชเดเลยประตูซาเชเดเลโซเยคใายอยากกินใครอยากกินประตูซาเชเดเลประตูซามมแลโซเยคใายจะกินใครจะกินประตูใจแตแลโซเยคใครชอบใครชอบ ปดะตูยอมแลสวยเยใครจะพูดใครจะพูดประูเมม่แลสอยเยใครจะถามใครจะถามประูยากเชนแลสวยเยใครอยากได้ใครอยากได้ประูเปเล่าแตแลสซยเยใครให้ทำใครให้ทำปไปดูเปตัวแตแลสอยเยใครให้ไปใครให้ไปประูเปลาแตแลสอยเยใครให้มา ใครให้มาประดูยูดว่าแลสโซเยใครเอาไปใครเอาไปประดูกูนีเดและโซเยใครช่วยใครช่วยประดูแวมเลสโซเยใครจะซื้อใครจะซื้อปดูแวนเมเลสปดูย้อมเเลโซเยใครจะขายใครจะขายประดูเซวิซาแลสโซเยใครสนใจ ใครสนใจมาดูเซวิซ่าได้แล้วโลมีราဖြစ်ပါတယ်โอเคတီကန်းစာမှာကတော့ဒီလောက်နဲ့ဆိုတာမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်တီကန်းစာမှာပြန်လိုက်ဆိုကြမယ်สวัสดีครับ